สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุภุทุกคน มื้อนี้ค่อยมากับเมนูน้ำลายแตกสุดๆครับ กะทกรกครับ และทีเด็ดของเรามื้อนี้ก็คือกะทกรกซอสครับ กินหมดสี่แก้วนี้ ปิดคลิปครับ มาครับบออะไรใหญ่ห้างกินเลยครับ อันนี้แก้วครับ วางบนนี้ครับโต๊ะเต็มครับ มาเลยครับ นี่ครับ กะทกรก ยั่วๆครับ อือหือ อือหือ โอ้โห หอมๆเลยครับ ส้มๆหวานๆเปรี้ยวๆ อืม อืม มาเรากินทีเด็ดเลยครับ